สวัสดีค่ะพวกเราวงสุขนิยมนะคะ
วันนี้นะคะพวกเรามีกิจกรรมพิเศษด้วย
พิเศษไงฮะ
เรามาจับของฝัง
จับของขวัญ
ของขวัญใช่
มูลค่าของขวัญ
20 บาท
20โอ้โหมึงโปรโมททำไมเนี่ย20
เอาแบบเรามาดูกันว่าประวัติของแต่ละคนที่ซื้อวันนี้มีอะไรบ้าง เริ่ม
เลย
ตัวล้นกล้อง
โอ้ย
ของขวัญผมนะครับเป็นสิ่งที่ผมเนี่ยอยากได้มาตั้งแต่เด็ก อยากใช้มาตั้งแต่เด็กแต่ว่าไม่กล้า เพราะว่ามันแพงมากสำหรับเราในตอนเด็กทุกวันนี้ยังติดความรู้สึกนี้มาเลย รู้สึกว่ามันมีคุณค่าเลยเอามาจับของขวัญในวันนี้ครับ
พี่หมิงก่อนค่ะ
เดี๋ยวเปิดดูเราจะรู้
นี่
เขามีของลับไม่ใช่มีความลับอยู่นะ
อ่ะ
ของผมเดี๋ยวพรุ่งนี้รู้เพราะวันนี้ไม่ได้เอามา แต่บอกเลยว่ามันใช้ได้ในอนาคต
อันนี้ก็เป็นของที่อยากได้ตอนเด็กเหมือนกัน
ไม่ใช่ไข่สันใช่ไหม
ไม่ใช่ เออว่าเหมือนอยู่นะ
พูดอย่างเดียวว่าทุกคนกติกามีแค่ว่า ถ้าจับได้ของใครแล้ว คนนั้นห้ามโกรธ
คืนก็ตาม
แบบไอ้สัสไอ้สัส
จะเริ่มจับกันเลย
ว่า
ให้ใครคนนั้น
อันนี้ครับผมเป็นของที่ผมไม่กล้าซื้อกินครับ
อุ้ยน่ารักมาก
เพราะว่ามันต้องมีคุณค่ามากผมไม่กล้าซื้อกินเองครับตอนนี้
มาของพี่หมิงมาของพี่หมิงไหมพี่
ของพี่หมิงเป็นพี่ต้าได้นะคะ
กูได้ไข่สั่นแน่เลย
สรุปเค้กได้ของแบงค์พี่ได้ของใครคะ
ผมได้ของเค้ก
อ่ะพี่เอาไปค่ะ
มาไหนอ่ะใช่ไหม
แล้วก็แบงค์ได้ของพี่ต้า
ของผมนะครับ สิ่งที่มากกว่าเงินก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาไว้บูชานะครับ
เฮ้ย
เป็นพระผงจักรพรรดิมาจากถ้ำเมืองนะของหลวงตามานะครับ
ของดีจังอะ
ของนี่มาจากแม่ชีเป็นคนทำนะครับผม
One hour later.
จะขึ้นเก็บ ถ้าในเพจเนี่ยเขาจะบูชากัน500ขึ้นไปนะ
อาสารักก็มา
อันนี้เราให้น้องๆไว้บูชาติดตัวบนรถ
โอ้ย
นะครับ
อะไรทีนี้
ไม่เกี่ยวครับไม่เป็นไรโชว์แฟนเพจ
แจกผ้ายัน
นี่ครับ
ล่าสุดอนุโมทนาเอานะคะได้แจกทุกคนอยู่แล้วครับแต่จับรางวัลอันนี้ให้น้องเค้กก่อนนะนี่จะมีพระเหนือพรมกับพระเหรียญสองคนนี้เลือกเอาดูอ่ะ
ว่าพี่ต้าเขาปั๊มมากับมือเลย
ปั๊มมากับมือเลย
พี่ตอนนาทีนี้ก็คือคนที่มีของขวัญรบกวนแกะของขวัญพร้อมกันได้ไหมคะไม่ไปสิ
ของพี่ไม่ต้อง
อ่ะเดี๋ยวน้องขออนุญาตไปมุมนี้นะ
มันไม่เคยใช้ด้วยพี่ก็ซื้อใช้อีกแล้วหลานลูกเคยใช้ได้
นั่นไง นั่นไง นั่นไงขนาดเท่าไหร่คะ
ต้องดูไซส์ด้วยครับ 5.6 ด้วยไซส์
ถึงป่ะ
ตัวนี้ของ
ซื้อถูกไซส์ด้วย
ไม่ใช่ไข่สั่นไหม
อยู่แล้ว
อุ้ยอุ้ยมึงให้ของเลย
ให้ภรรยาเป็นหลักฐานนะครับถ้ากลับมาเจอที่ห้องเป็นของขวัญแจกนะครับไม่ได้ซื้อเองนะครับ
One hour later.
สวัสดีปีใหม่ครับ